ช่อง Tam Jai To Day เจ้าของร้านพิศวงตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถอย ไม่เหรอดวงตาอสรพิษเบื้องหลังหน้ากากของไวรีลง น้ำเสียงของเขานั้นเป็นการถามโดยแท้เพราะถึงอย่างไรในฐานะหนึ่งในสาวกผู้ภักดีของเจ้าของร้านหลินเมื่อเห็นใครสักคนร้องขอความช่วยเหลือจากเจ้าของร้านหลินให้กับเหยื่อที่ถูกล้อมของตนพร้อมๆกับเหยียดหยามลูกค้าคนหนึ่งของร้านหนังสือต่อหน้าต่อตาเขานั้นทั้งคู่ต่างเป็นการกระทำน่าตกตะลึงที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย แต่สำหรับคนที่ผ่านไปมาแล้ว คำถามเช่นนี้ทำให้หลังของพวกเขาหนาวเยือก เพราะถึงอย่างไรเมื่อมีคนถืออาวุธโชกเลือดทั้งตัวโผล่มาไม่ว่าคนคนนั้นจะพูดอะไรคนเห็นย่อมรู้สึกกระวนกระวายสุดๆกันอยู่แล้ว แน่นอนว่าคอนกรีฟตัวแข็งทื่อสงสัยว่าอะไรผิดไปกันแน่และทำไมจึงมีศัตรูอีกคนโผล่มาในยามคับขันแบบนี้ มันใกล้มากแค่อีกนิดเดียวแท้ๆแค่อีกนิดเดียวฉันก็จะฆ่าเชอรี่ได้แล้วแท้ๆเชียว คอนกรีฟในตอนนี้เกลียดความใจเย็นของตัวเองเมื่อไม่กี่นาทีก่อนจับใจถ้าไม่ใช่เพราะเขามัวแต่เล่นไปเรื่อยบางทีตัวเองอาจจะได้รับชัยชนะอันหอมหวานไปแล้วก็ได้ น่าเศร้าที่ไม่ว่าจะเสียใจต่อการตัดสินใจเมื่อครู่นี้ของตนแค่ไหน เวลาก็หวนกลับไปไม่ได้แล้วสิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนี้คือภาวนาและร้องขอความช่วยเหลือเท่านั้น ในตอนนี้ในใจของเขาเต็มไปด้วยความสับสนกว่าเขาจะมาตระหนักรู้ว่าตนพูดอะไรผิดไปอย่างแท้จริงได้ก็เป็นตอนที่เขาได้เห็นผลลัพธ์นองเลือดลางๆของเหล่าสมาชิกงานเลี้ยงโลหิตที่ถูกเส้นหนวดเสียบทะลุร่าง คนคนนี้มีความสัมพันธ์กับร้านหนังสือแน่ไม่ใช่ว่าคำพูดของเราเมื่อกี้มันเท่ากับสั่งตายตัวเองเหรอ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่นะคอนกรีฟตะโกนพะผมเป็นลูกค้าคนหนึ่งนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นลูกค้าจริงๆหรือไม่คอนกรีฟก็ได้ซื้อเวลาเพิ่มอีก สองถึงสาม วินาทีเพื่อเปิดโอกาสให้คุณฮาร์เปอร์ช่วยเขาแล้ว หืมจริงตามคาดไวผ่อนแรงบีบของเขาลงเล็กน้อยพลางถามคอนกรีฟด้วยรอยยิ้มสว่างไสวงั้นบอกฉันสิว่านายคิดยังไงกับคุณหลิน นายผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเรา แล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงแค่จะเจอหน้าฉันยังไม่เคยเจอเขามาก่อนเลย ช่างมันเถอะฉันเดาว่าเจ้าคนคนนี้ต้องเป็นคนชั่วร้ายเหี้ยมโหดแน่ๆคนที่สามารถบงการเจ้าผีร้ายระดับภัยพิบัติอย่างวายได้ก็มีแค่เทพปีศาจอะไรสักอย่าง หรืออย่างน้อยก็ลูกกระจอกของมัน คอนกรีฟคิดในใจอย่างเคียดแค้น แต่จากภายนอกแล้วเขาแสดงสีหน้าท่าทางจริงใจแล้วเขาก็สรรเสริญออกมาด้วยรอยยิ้มฝืนไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเขาต้องแข็งแกร่งที่สุด เขารู้ทุกอย่าง จากการใช้ความรู้เก่าของเขาจากความยกย่องบูชาที่เหล่าศาสนิกชนในสมัยนี้สรรเสริญพระเจ้าของพวกเขาในตอนนี้เขาก็ยอคุณหลินขึ้นประหนึ่งเป็นเทพเจ้าระดับสูงทีเดียว คอนกรีฟสรรเสริญชุดใหญ่พลางตัวสั่นเทาแหล่งพักใจเดียวที่ทำให้เขาไม่สแตกเพราะความกลัวไปเสียก่อนก็คือความคิดที่ว่าความหวังสุดท้ายที่จะช่วยเขาได้อยู่ใกล้นิดเดียว คุณฮาร์เปอร์ในระดับภัยพิบัติต้องช่วยเขาออกไปได้แน่ๆทั้งเขาและวายต่างก็ระดับภัยพิบัติกันทั้งคู่ ดังนั้นการต่อสู้ระหว่างทั้งคู่อย่างน้อยก็ต้องยืดเยื้อแหละ ตราบใดที่สามารถหลบออกไประหว่างเขาสู้กันได้เขาก็สามารถรวมพลแล้วกลับมาใหม่อย่างแข็งแกร่งกว่าเดิมได้ เขาได้สร้างความสัมพันธ์เชิงร่วมมือกับงานเลี้ยงโลหิตไว้นานแล้วและยังเป็นบุคคลที่มีอำนาจสูงสุดหอการค้าและสาขาแชปแมนเป็นลำดับสองด้วย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ต่อให้ทุกอย่างที่ว่ามานี้ล้มเหลว เขาก็ยังมีวิถีแห่งดาบอัคคีหนุนหลังเขาอยู่อีก ในเมื่ออยู่ใต้การดูแลของพวกเขามาตั้งนานพวกเขาก็ต้องส่งกองหนุนมาช่วยแน่ ขอแค่สามารถหนีออกไปได้เท่านั้น ปากของคอนกรีฟแห้งผากในขณะที่พยายามยื้อความคิดเชิงบวกเอาไว้เขาพูดทุกอย่างที่เขานึกออกออกไปหมดแล้วแต่ฮาร์เปอร์ก็ยังไม่โผล่มาช่วยเขาสักที เสียงของเขาเบาลงเรื่อยๆจนในที่สุดก็พูดอะไรไม่ออกอีก แล้วตอนนั้นเองเขาถึงตระหนักได้ว่าบริเวณรอบๆเงียบเสียจนเข็มหมุดตกยังได้ยิน ไม่มีผู้ช่วยเหลือและไม่มีแม้แต่เสียงเดียวให้ได้ยิน เลือดของคอนกรีฟเย็นเฉียบเมื่อเขาเบิกตามองแววตาขำขันของวาย รอให้เขามาช่วยนายอยู่เหรอ วายปล่อยมือของเขาด้วยท่าทีเย้ยหยันปล่อยให้เส้นหนวดของเกรดี้ขยับมาล้อมคอนกรีฟตรึงเขาไว้แล้วหมุนตัวเขาไปมองด้านหลัง นับแต่เริ่มล้อมจับเชอรี่ ในที่สุดคอนกรีฟที่หันหลังให้ฮาร์เปอร์อยู่ตลอดก็ได้เห็นว่าความหวังสุดท้ายของเขาทำอะไรอยู่ เกรดี้ยึดครองพื้นที่ทั้งห้องส่วนตัวนี้ไปแล้วรวมไปถึงเส้นหนวดยาวๆที่ยืดแยกสาขาไปทั่วแล้วมวลร่างทั้งร่างของมันครอบคลุมไปทั่วบริเวณ ห้องทั้งห้องในตอนนี้ดูราวกับรังอะไรสักอย่างที่สร้างจากเลือดเนื้อที่ยุกยิกอยู่ตลอดเวลา หัวกะโหลกหมาป่าของมันลอยอยู่บนอากาศส่ายไปมาราวหางของงูหางกระดิ่ง แล้วฮาร์เปอร์ก็ถูกรัดอย่างแน่นหนาอยู่ในรังเลือดเนื้อมีชีวิตนั้น เส้นหนวดนับไม่ถ้วนบีบรัดร่างผอมแห้งของเขาไว้แน่นราวกับว่าเขาเป็นผ้าขี้ริ้วชุ่มน้ำสสารเหลวสีดำที่ดูเหมือนน้ำมันจำนวนมากทะลักไหลออกมาจากชั้นผ้าพันแผลเส้นหนวดบางเส้นยังเสียบเข้าไปในร่างของเขาดูราวกับเป็นหลอดดูดน้ำที่กำลังทำให้ร่างกลายพันธุ์ของเขาแห้งเหือด ในฐานะนักล่าเลือดสีดำของฮาร์เปอร์นั้นมาจากสิ่งที่เรียกว่าผู้ไร้ลักษณ์สัตว์ประหลาดแห่งความมืดประเภทหนึ่งที่ไม่มีรูปร่างที่แน่ชัดต้องใช้ผ้าพันแผลรัดร่างเพื่อรักษารูปร่างมนุษย์ของพวกเขาไว้ ผลก็คือร่างของเขาถูกบิดราวกับเป็นตุ๊กตายัดนุ่นพร้อมๆกับเส้นหนวดมากมายที่ง้างทะลวงเข้าไปในช่องปากเขาเปล่งเสียงอะไรแทบไม่ได้เลยทางเดียวที่จะชี้วัดความเจ็บปวดที่ตัวเองกำลังเผชิญก็คือต้องมองไปที่ความหวาดกลัวในดวงตาสีแดงของเขา เขาทุกข์ทรมานแสนสาหัสจนถึงกับมองคอนกรีฟด้วยสายตาเกลียดชัง ราวกับจะพูดว่าถ้าไม่ใช่เพราะแก ฉันคงไม่ต้องมาประสบชะตากรรมแบบนี้ วายหัวเราะร่าฉันไล่ล่าฮาร์เปอร์มาเกือบยี่สิบปีแล้วแต่เขาดูจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยฉันละทิ้งความหวังไปแล้วตัดสินใจไว้ชีวิตเขาเพราะมันไม่คุ้มต่อความพยายามอีกต่อไปแล้ว ลองคิดสิว่าฉันแปลกใจแค่ไหนตอนที่นายลากเขาออกมาจากสุดยอดแหล่งกบดานของเขาดิ่งตรงมาหาฉันได้ด้วยคำสั่งเดียว ในขณะที่เขาพูดอดีตนักล่าที่มีชื่อเสียงฮาร์เปอร์ก็ได้กลายเป็นก้อนศพดำๆที่แห้งเหี่ยวไปแล้ว แล้วเกรดี้ก็ขมวบสิ่งที่หลงเหลือของคนระดับภัยพิบัตินี้อย่างรวดเร็วราวกับเป็นขนมหนึ่งจาน คอนกรีฟรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดไปอย่างมหันต์ ความต่างของความแข็งแกร่งระหว่างบุคคลระดับภัยพิบัติสองคนนั้นไม่น่าจะห่างกันราวฟ้ากับเหวแบบนี้ ฮาร์เปอร์ผู้ขายวิญญาณแรกที่ซุกหัวนอนต่อวิถีแห่งดาบอัคคีมาตั้งหลายปีแทบขัดขืนอะไรเกรดี้ไม่ได้เลย แล้วเขาก็กลายเป็นของว่างจานด่วนให้กับมันไปแทน อ้อใช่ฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่านายไม่ใช่ลูกค้าร้านหนังสือหรอก นั่นคือเหตุผลที่ทำไมฉันถึงถามความเห็นนายที่จริงฉันทำเพื่อความบันเทิงน่าจุดประสงค์คือเพื่อให้นายรู้สึกมีความหวังลม หาหาแล้งๆก่อนตาย และเพื่อให้นายสรรเสริญคุณหลินออกมา นั่นทำให้คอนกรีฟสติแตก คอนกรีฟส่ายหน้าอย่างบ้าคลั่งพร้อมน้ำตานองหน้าอย่าอย่าฆ่าผมเลยคุณฆ่าผมไม่ได้นะ ผมสังกัดอยู่กับงานเลี้ยงโลหิตหอการค้าแอชและวิถีแห่งดาบอัคคีนะคุณไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังเอาตัวเองมายุ่งกับอะไรถ้าคุณฆ่าผมคุณต้องเสียใจภายหลังแน่ วายหัวเราะฮือแล้วส่งสัญญาให้เกรดี้จบงาน ทว่าในตอนนี้เองกลุ่มคลื่นกระเพื่อมอีเทอร์และออร่าใหม่ๆสองสามสายพลันปรากฏขึ้นดวงตาของไวรีลงอย่างระแวดระวังในขณะที่เขาสำรวจบุคคลที่ปรากฏขึ้นใหม่ในห้อง คนระดับภัยพิบัติโผล่มาอีกแล้ว ใช่แล้วมีคนระดับภัยพิบัติคนหนึ่งปนอยู่ในหมู่คนที่ใช้เวทมนต์เทเลตมาที่นี่ด้วย คอนกรีฟหาคนคนนั้นเจอได้เพียงเห็นเงาร่างของเขาแล้วเริ่มแหกปากขอความช่วยเหลือคุณลู่ช่วยด้วยครับ ช่วยผมด้วยครับ ผมมีส่วนลงทุนลงแรงเพื่อวิธีแห่งดาบอัคคีไปเยอะเลยนะครับ เห็นได้ชัดว่าคนคนนี้ก็เป็นสมาชิกคนหนึ่งของวิธีแห่งดาบอัคคีด้วยเช่นกัน และเขาดูจะเคยติดต่อกับคอนกรีฟมาก่อนด้วย เงียบ คนที่ดูเหมือนจะเป็นนักรบจากทางเหนือเอ็ดใส่ แล้วเขาก็ชักดาบออกมาในขณะที่ตาจ้องไปยังวาย คอนกรีฟได้รับความหวังกลับมาอีกครั้งแล้วเขาก็ฝากความหวังใหม่ไว้กับบุคคลระดับภัยพิบัติคนใหม่นี้ วายเองก็เตรียมตัวต่อสู้เช่นกัน เจ้าระดับภัยพิบัติคนนี้คนละเรื่องเลยเมื่อเทียบกับฮาร์เปอร์ ทว่าก่อนที่จะทันได้เกิดอะไรขึ้นคลื่นอีเทอร์ของเวทมนต์สื่อสารก็ปรากฏรอบๆนักรบชื่อลูกคนนี้แล้วทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเขาโบกมือไปมาบนอากาศแล้วประกาศออกมาร้านหนังสือและวิถีแห่งดาบอัคคีได้ทำข้อตกลงกันแล้ว เบื้องบนสั่งลงมาให้ถอนการสนับสนุนทั้งหมดของคอนกรีฟทุกคนถอย ผู้มาใหม่ทั้งหมดที่ได้ยินคำสั่งต่างกลับหลังหันหายว่าไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือไว้เพียงสถานการณ์อันกระอักกระอ่วนสุดขีด คอนกรีฟแทบไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนจบเลย กำลังเสริมจากวิถีแห่งดาบอัคคีหายตัวไปไวพอๆกับที่โผล่มา งะไงเป็นงี้ล่ะนี่ฉันเป็นศัตรูกับตัวเองมาตลอดเลยเหรอ ไม่ใช่ว่าร้านหนังสือคือศัตรูเหรอ ทำไมวิถีแห่งดาบอัคคีถึงถอยล่ะ ทั้งสองฝ่ายไปตกลงกันได้ยังไงแล้วตกลงกันทำไมก่อน ถ้าร้านหนังสือไม่ใช่ศัตรูแล้วใครล่ะศัตรู ถ้าร้านหนังสือไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นพันธมิตรของวิถีแห่งดาบอัคคีแล้วเรายังไปถือว่าร้านหนังสือเป็นศัตรูนี่ ก็คือศัตรูคือฉันเหรอ ตลอดมาฉันเป็นศัตรูกับตัวเองมาตลอดเลยเหรอ คอนกรีฟทำได้เพียงเหม่อมองกรามที่อ้าออกจากสัตว์ร้ายนั้นขมวบเขาเข้าไปพร้อมๆกับความหวังสุดท้ายที่จางหายไป เอิก หลังจากกินจนเต็มคราบเกรดี้ก็เรอออกมาอย่างพึงพอใจร่างใหญ่ยักษ์ย้ายของมันได้รับสารอาหารเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจากเลือดอสูรของฮาร์เปอร์ที่ทำให้ลวดลายที่เหมือนเส้นเลือดสีดำของมันดูลึกล้ำขึ้น มันหดเส้นหนวดเก็บแล้วกลายร่างอีกครั้งครั้งนี้มันกลับไปเป็นสุนัขสีขาวตัวใหญ่ดวงตากลมโตสีดำของมันกระพริบอย่างไร้เดียงสาในขณะที่มันแลบลิ้นออกมาแล้วเริ่มหอบ ไวเดินเข้าไปหาเชอรี่แล้วถามขึ้นว่าคุณหนูเธอเป็นลูกค้าของร้านหนังสือหรือเปล่า ช่อง Tam Jai To Day เจ้าของร้านพิศวงตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกทุกอย่างต่างเป็นกลยุทธ์ของเจ้าของร้านหลิน เชอรี่เห็นทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบทันทีที่เห็นว่าเจ้าพวกระดับสัตว์ประหลาดต่างถูกเกรดี้กินไปทีละคน เธอก็วิ่งไปหลบที่มุมห้องเพื่อไม่ให้โดนลูกหลงจากการต่อสู้ หัวใจของเธอที่ได้พบวิกฤตอาจถึงตายได้เต้นระรัวอย่างรุนแรง ศึกระหว่างระดับภัยพิบัตินั้นไม่ค่อยมีให้เห็นและมักจะเป็นเรื่องที่เห็นได้เพียงครั้งเดียวในชีวิตเพราะคนมองอาจจะตายไปได้ง่ายๆในตอนที่พวกเขาได้พบมัน แม้ว่าทั้งห้องจะถูกสัตว์ประหลาดยักย้ายปกคลุมไปเกือบหมดแต่ก็ยังมีพื้นที่มุมหนึ่งที่เกรดี้เว้นที่ไว้ไม่ว่าจะด้วยคำสั่งของวายหรือไม่ก็ตาม เชอรี่นั่งกุมหัวขดตัวอยู่มุมห้องเหมือนดอกเห็ดน้อยๆที่มองสถานการณ์กลางห้องอย่างกระวนกระวาย ทว่าทั้งสองในศึกนี้ดูจะมีความห่างชั้นของพลังอยู่มากเชอรี่จึงไม่ได้เห็นฉากรบดุเดือดอย่างที่วาดไว้ในหัว นักล่าระดับภัยพิบัติฮาร์เปอร์ไม่ได้พุ่งเข้าประชิดไวทันทีอย่างที่เธอคาดไว้ จากที่เชอรี่รู้ส่วนใหญ่แล้วนักล่าจะเร่งโจมตีแล้วเข้าประชิดศัตรูที่เป็นนักเวท เพราะถึงอย่างไรปกติแล้วพวกนักเวทมักจะร่างกายอ่อนแอกว่าและไม่เก่งการต่อสู้ประชิด ดังนั้นพวกนักล่าจึงย่อมใช้จุดแข็งของพวกเขาเล็งเล่นงานจุดอ่อนของศัตรู ถ้ารักษาระยะไว้ได้ นักเวทในระดับเดียวกันจะได้เปรียบมาก สมัยที่วัยยังอายุน้อยและไร้ประสบการณ์มันก็เป็นเพราะการมองข้ามจุดอ่อนนี้นี่แหละที่ทำให้ฮาร์เปอร์เข้าประชิดตัวเขาได้ถึงแม้ว่าวายจะเลี่ยงการบาดเจ็บถึงตายไปได้แต่ใบหน้าของเขาก็ถูกฉีกออกแล้วได้รับชื่อเล่นบุรุษหน้ากากดำมา แล้วตอนนี้ทั้งคู่ก็เรียกได้ว่ามาเผชิญหน้ากันอีกครั้งในสถานการณ์เดียวกันแป๊ะ ทว่าฮาร์เปอร์ไม่กล้าพุ่งเข้าไปหาเขาแล้ว ไม่เพียงแต่ไม่พุ่งเข้าไปเขากระทั่งเริ่มตัวสั่นงันงกแล้วถอยหนีอย่างลนลานด้วย ฮาร์เปอร์ระลึกถึงความกลัวที่ฝังลึกอยู่ในใจได้ วายที่เติบโตแล้วนั้นน่ากลัวเกินไปเหมือนสัตว์ป่าที่มีเหตุผลและฉลาดเขาบ้าคลั่งดุร้ายและกัดไม่ปล่อยยิ่งกว่านักล่าเสียอีก วายไล่ล่าฮาร์เปอร์อย่างไม่จบสิ้นจนฮาร์เปอร์ต้องไปขอหลบหลังวิถีแห่งดาบอัคคีและสุดท้ายก็กลายเป็นสุนัขรับใช้ขององค์กรที่ว่าไป ฮาร์เปอร์อยู่อย่างหลบหลบซ่อนๆมาหลายต่อหลายปีแต่เขาไม่เคยคิดจะใช้พลังของวิถีแห่งดาบอัคคีเพื่อเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล้างแค้นเลยเพราะจิตวิญญาณของเขาถูกวายบดขยี้ไม่เหลือแล้ว ในตอนนี้เมื่อฮาร์เปอร์ได้มาพบวายอีกครั้ง สัญชาตญาณก็ยังบอกให้เขาหนี และการกระทำนี้เองที่ทำให้วายละทิ้งความคิดที่จะระลึกอดีตหรือฆ่าด้วยตัวเองทิ้งไปแล้วปล่อยให้เกรดี้ลงมือ สุดท้ายบุคคลระดับภัยพิบัติก็ตายไปเสียเฉยๆต่อหน้าต่อตาเชอรี่ด้วยลักษณะนี้เอง เธอตะลึงงันพลางคิดว่าระดับพลังของวายน่าจะใกล้กับระดับเหนือนพาหรือบางทีเขาอาจจะอยู่ในระดับเทพไปแล้ววะ นักเวทมนต์ดำคนนี้ที่ถูกโจเซฟปราบจนหายไปหลายปีนั้นไม่ได้ตายแต่กลับแข็งแกร่งขึ้นกว่าเก่าอีกที่จุดเปลี่ยนจุดหนึ่ง และจุดเปลี่ยนนั้นก็คือร้านหนังสือ ดวงตาของเธอเปล่งประกายเมื่อรู้สึกเป็นมิตรอย่างแปลกๆแล้วพยักหน้ารัวๆพลางร้องออกมาใช่ค่ะฉันซื้อหนังสือจากร้านของคุณหลินเมื่อสามปีก่อนฉันเพิ่งจะไปร้านหนังสือมาเมื่อเร็วๆนี้แล้วกระทั่งช่วยเขารีโนเวทร้านส่วนขยายร้านใหม่ด้วยนะคะ ที่ฉันมาที่นี่เพื่อตรวจสอบการทำธุรกรรมของคอนกรีฟกับโบสถ์แห่งจุดสูงสุด นี่ก็เป็นเจตนาของคุณหลินค่ะ เชอรี่เล่าเรื่องของเธอตั้งแต่ต้น นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เผชิญหน้ากับลูกค้าคนอื่นของร้านหนังสือ และไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอมีความอยากรู้อยากเห็น อยากรู้จังว่าวายได้หนังสือเล่มไหนจากร้านหนังสือมา ยิ่งกว่านั้นเขายังเรียกคุณหลินว่าเป็นพระเจ้าและผู้กอบกู้ของเขาด้วยดูดูแล้วก็เหมือนจะเป็นสาวกของคุณหลิน หรือนั่นจะหมายความว่าคุณหลินมีสังกัดกับศาสนาอะไรสักอย่างหรือนี่คือตัวตนจริงๆของคุณหลิน ยิ่งเชอรี่คิดเธอยิ่งรู้สึกหวาดหวั่นแต่ในขณะเดียวกันเธอก็ตื่นเต้นสุดขีดด้วยราวกับว่าเธอในตอนนี้ได้เห็นอีกด้านหนึ่งของหลินเจียแล้ว อย่างนี้นี่เอง วายพยักหน้าด้วยรอยยิ้มน้อยๆเธอรู้จักร้านหนังสือเร็วกว่าฉันปีหนึ่งดูเหมือนเธอจะเป็นรุ่นพี่นะ เชอรี่ยกมือขึ้นค้านทันทีคุณพูดเกินไปแล้วค่ะ มันก็แค่ทางฉันโชคดีเท่านั้นเอง การได้เจอคุณหลินเป็นเรื่องดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับฉันฉันได้ยินเรื่องที่คุณทำทั้งหมดในอดีตมาแล้วล่ะค่ะ ไม่ว่าจะด้านไหนคุณก็เป็นรุ่นพี่ฉันทั้งนั้นเลย นี่คือคนระดับภัยพิบัติและเชอรี่ก็รู้ดีว่าเขาสุภาพกับเธอเพราะคุณหลินเท่านั้นถ้าวันดีคืนดีเขารู้สึกไม่อยากจะทำตัวดีกับเธอขึ้นมา เชอรี่ก็รู้ว่าเธออาจจะจบเหมือนฮาร์เปอร์ก็ได้ สุภาพบุรุษชราผู้ดูเป็นกันเองนี้ฆ่าคนเป็นสิบสิบคนได้ในพริบตารวมไปถึงคนระดับภัยพิบัติด้วยแล้วจากนั้นก็มาคุยกับเธออย่างใจเย็นอ่อนโยน มันแสดงให้เห็นจริงๆว่าเขาเป็นคนแบบไหน สายตาของวายที่มองไปทางเชอรี่อ่อนโยนลงเดิมทีฉันก็เข้าร่วมกับงานเลี้ยงโลหิตเพราะฉันอยากจะเผยแพร่คำพูดและงานของคุณหลินเหมือนภารกิจของเธอ นี่ก็เป็นงานที่คุณหลินมอบหมายให้ฉันเหมือนกัน เขาชี้ไปที่ข้างในสุดของห้องอีกทิศหนึ่งเมื่อมองตามไปเชอรี่ก็ตระหนักว่ามีคนอีกสี่คนที่นอนชักกระตุกอย่างควบคุมไม่ได้อยู่ที่พื้นพวกเขาคงจะเป็นเป้าหมายเทศนาของเขา ฉันไม่ได้คิดจะเข้ามายุ่มย่ามที่นี่ แต่คำพูดของคอนกรีฟและฮาร์เปอร์ที่อยู่ที่นี่ทำให้ฉันเปลี่ยนใจ ไวเอื้อมมือเข้าไปในกองเนื้อแล้วหยิบหนังสือสัญญาสมุดบัญชีและแหวนอัญมณีวงหนึ่งออกมาส่งให้เชอรี่ เชอรี่กล่าวขอบคุณไวพลางหยิบพวกมันมาแล้วก็พบว่ามันเป็นสัญญาที่ลงนามระหว่างคอนกรีฟและโบสถ์แห่งจุดสูงสุดจริงๆบัญชีแยกประเภทที่อยู่ในสมุดบัญชีนั้นมีทุกธุรกรรมของงานเลี้ยงโลหิตระบุไว้ และอัญมณีที่หัวแหวนก็เป็นศิลานักปราชญ์ขนาดจิ๋วที่มาจากสินค้าที่ถูกขโมยไป ฉันรู้ค่ะฮาร์เปอร์คือศัตรูที่คุณตามหามาตลอดหลายปีนี้เชอรี่ถอนใจบังเอิญจริงๆแล้วเชอรี่ก็ชะงักไป มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆเหรอ วายเข้ามาร่วมกับงานเลี้ยงโลหิตเพื่อช่วยเผยแพร่คำสอนของคุณหลิน ตัวเชอรี่เองก็มาที่นี่เพื่อช่วยคุณหลินหาหลักฐานการหาวัตถุดิบสร้างแก่นจันศักดิ์ของโบสถ์แห่งงอจุดสูงสุดไปพร้อมๆกับแทรกแซงสถานที่ทำธุรกรรมและโค่นคอนกรีฟลง แล้วปรากฏว่าคอนกรีฟเป็นคนช่วยงานเลี้ยงโลหิตในการหาแหล่งกบดานและเพราะเหตุนั้นทั้งคู่จึงโคจรมาเจอกัน พวกศัตรูจากวิถีแห่งดาบอัคคีที่จู่ๆก็โผล่มานั้นคงจะทำให้วายรู้สึกตึงมือแต่จู่ๆพวกเขาก็ถอยกลับไปเพราะข้อตกลงระหว่างร้านหนังสือและวิถีแห่งดาบอัคคี ฉันเห็นแล้วว่าเธอก็ตระหนักถึงมันเหมือนกันวายพูดขึ้นก่อนจะมาที่นี่เจ้าของร้านหลินเคยมาเยี่ยมฉันที่บ้านด้วยตนเองแล้วใช้เหรียญแห่งโชคชะตาช่วยชีวิตฉันไว้ยิ่งกว่านั้นเขายังช่วยทำนายปฏิบัติการนี้แล้วได้โชคดี ดังนั้นฉันจึงโชคดีได้เจอฮาร์เปอร์คนที่ฉันไล่ล่าคว้าน้ำเหลวมาหลายสิบปี แล้วฉันก็จำได้ว่า เหรียญแห่งโชคชะตานั้นหอการค้าแอชเก็บมันไว้มาตั้งนานแล้วนี่ เชอรี่รู้สึกราวกับมีฟ้าผ่ามาที่กลางกระหม่อมแล้วทุกอย่างก็พลันเชื่อมโยงกันขึ้นมา เธอสูดหายใจลึกๆแล้วพูดขึ้นใช่ค่ะในระหว่างร้านใหม่กำลังรีโนเวทฉันให้บัตเลอร์ของฉันมอบเหรียญแห่งเคราะห์ให้กับคุณหลินเป็นของขวัญ ในขณะที่ฉันธุรกิจรัดตัวแล้วไปร้านหนังสือไม่ได้ด้วยตัวเอง บัตเลอร์รายงานว่าคุณหลินดูจะอย่างรู้อยู่แล้วในเวลาเดียวกันเจ้าของร้านสื่อวิดิทัศน์ที่ร้านข้างๆก็มาให้เหรียญแห่งโชคกับคุณหลินแล้วทั้งคู่ก็ประกบกันกลายเป็นเหรียญแห่งโชคชะตาค่ะ นั่นแหละที่ฉันพูดถึงวายตื่นเต้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณหลินใช้ของขวัญของเธอมาช่วยฉันและในขณะเดียวกันเขาก็ทำให้ฉันได้เจอศัตรูคู่อาฆาตที่ล่ามาตั้งหลายปี แล้วในเวลาเดียวกันพวกเราต่างก็ทำงานของตัวเองลุล่วงได้หลักฐานของเธอภารกิจของฉันรวมไปถึงการทำข้อตกลงกับวิถีแห่งดาบอัคคีเป็นการติดต่อสามทาง ทุกอย่างต่างก็เป็นกลยุทธ์ของเจ้าของร้านหลิน แผนอันประณีตที่วางไว้แบบชั้นต่อชั้นไม่น่าเชื่อจริงๆลูกค้าทั้งสองของร้านหนังสือมองหน้ากัน ต่างฝ่ายต่างทึ่งในปัญญาอันเฉียบแหลมไร้ประมาณของหลินเจียที่ควบคุมทุกสิ่งไว้ในกำมือได้